Morning ค่ะทุกคนเราตื่นกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ตีห้าห้าสิบแล้วนะคะ ข้างนอกฟ้ามืด แล้วเมื่อคืนฝนตกทั้งคืน <laughs> ตอนนี้ก็ยังไม่หยุดนะ ยังตกปลอยๆอยู่ เพราะว่าช่วงเนี้ยเออฝนตกเฉยเลย แล้วก็มาแบบ ช่วงเวลา จะว่าดีไหมก็ดี เพราะว่าถ้าเวลาฝนตกเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นหมอกนะคะ แต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเอาไว้รอดูภาพตอนที่สะพานมอญละกัน แต่ว่าที่แน่ๆเช้านี้เราจะไปตักบาตรกันนะคะ ก็คือเป็นเหมือนอีกหนึ่งไฮไลท์ของการมาเที่ยวสังขละบุรีนะคะ ตักบาตรแล้วก็ใส่ชุดมอญด้วย ไปดูกันนะคะว่าสาวหมวยใส่ชุดมอญจะเป็นยังไง
ระหว่างรอพระนะคะ เราก็ไปกินโจ๊กนั่งยองกันดีกว่า ไปะ อันนี้มีอาหารมอญด้วยนะคะ ผัด ผัดหมี่มอญ ฮังเลมอญ ส่วนอันนี้กะเพราหมู ปลาท่องโกอิจากเว้ย แล้วก็มีขนมปัง ไปเราเข้าไปในร้านกัน นั่งยองของจริง ชอบลุคนี้ ลำบากเนาะ แล้วเราก็คือใส่กระโปรง ชาดำ ชามะนาว ขนมปังปิ้ง นี่เขามีชาให้ด้วยนะคะ เราก็จะ จิบชายามเช้ากันสักหน่อยนึง มันจะร้อนไหมเนี่ย ไม่เอา ชาจอกนี้ให้แก่ท่าน ไม่ร้อนเลย เฮ้ย มันได้ feel โอ้อันนี้โรตีโอ่งเหรอคะ ใช่ค่ะ อ่า อันนี้ผัดหมี่มอญ อันนี้คือปลาท่องโก มา เดี๋ยวเราจะมาชิมกัน แอนขอชิมผัดหมี่ก่อน ผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่มอญ ผัดกล้วยที่ไม่มีอ่ะ มันจะไม่หวานเป็นรสชาติที่เราก็คุ้นเคยอยู่นะ อืม ความแตกต่างคือเขาใส่นี่ค่ะ
อะไร
ถั่วฝักยาว
มันนุ่ม และแล้วก็ละเอียดเลย
ตาแอนลองชิมโจ๊กบ้างนะคะ โจ๊กเขาอร่อยค่ะ แล้วก็ต้องโรย หมี่กรอบอันนี้นิดนึงนะคะ ใครชอบกิน อืม ใช้ได้ใช้ได้ อันนี้คือชาพม่าค่ะ ร้อน เราจะลองชิมกันนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไง มันก็คือชาใส่นมอ่ะ อ่ะ เดี๋ยวแอนลองนี่กินมั่งนะคะ เสียดายว่ามันไม่รอแล้วอะ จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม จิ้มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม อืม นุ่มเลย หวาน โรตีโอ่ง อืม เพราะว่านมข้น อืม อุดมไปด้วยนมข้นวันนี้ นี่ก็นมข้น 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 มันเป็นแป้ง แต่มันไม่ได้มีกลิ่นอะไรแบบ ถือว่าร้านนี้ ผ่าน ไปเดินสะพานมอญตอนเช้ากันนะคะ วันนี้ อากาศตอนเช้าดีมากเลยนะคะ แล้วเราก็มาชมวิวสะพานมอญกัน <sighs> ได้สูดอากาศบริสุทธิ์ น่าจะบริสุทธิ์นะ <laughs> เพราะว่าเนี่ยอย่างเนี่ยมีภูมิแพ้ เช้ามาก็รู้สึกว่าปลอดโปร่งดี พี่อยากอยากใส่ได้ปะ มันจะหล่นไหมอะ
ไม่โหลดครับพี่จับ
เงี้ยเหรอ <laughs> ไม่หล่นจริงๆใช่ไหม เอาแล้วนะ แล้วอย่างเงี้ยเหรอว้า แล้วยังไงอะ
พี่จับไปข้างหนึ่งก็ได้ค่ะแล้วพี่แก
หนักกว่านี้นะเนี่ยน้องถือได้ไงอะโห ถามจริงไม่เจ็บหัวเหรอ
ไม่เจ็บ
จริงเหรอ
เพราะเราชินแล้ว
หนูชินแล้วเหรอ แล้วถ้าพี่ไม่จับอ่ะ ดูสิว่าเราจะเอาออกมือออกได้ไหม อันนี้มันสูงไปใช่ไหม เอออันนี้เบากว่าเยอะเลยอ่ะ
หม้อนี้หกหม้อนี้ห้า
อ๋อนี่ห้า
ถ้าพี่จะปล่อยมือก็พี่ต้องคอแข็งๆตัวตรง
พอแข็งแข็งตัวตรงๆ
ๆพี่ห้ามกลัวค่ะพี่แล้ว
แต่น้องเขาดูชิลมากเลยนะ เอ้ยได้แล้วเว้ย
จับแป้งได้จ้า
เอ้ยหนูอย่าชนพี่อย่าชน
ดอกไม้สิบบาทสิบบาทเลยจ้า
เอ้ย โหน้องเขาเซียนมากเลยอ่ะลูก โอ้มี วาย ทู เค เหรอ ว าย ทู เค มา เดี๋ยวเราจะไปเดินสะพานนู้นกันนะคะ ไปกันค่ะ พี่คะสะพานนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ
สะพานลูกบวบจ้ะ
สะพานลูกบวบอ่าขอบคุณค่ะ สะพานลูกบวบนะคะ โอ้ย เราต้องระวังลื่นเลยนะคะ และยิ่งตอนนี้ฝนตกด้วย สะพานลูกบวบนี้ก็จะทำด้วยไม้ไผ่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ จะเดินเลียบไปกันกับน้ำเลย มีช่องว่างต้องเดินระวังนะคะ ตรงนี้ก็ไม่มีไม้ไผ่แล้วคือเดินลงไปก็คือตกน้ำไปเลยนะจ๊ะ วันนี้ต้องรีบออกเดินออกมานิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหา location จัดรายการวิทยุกัน เพราะว่าวันนี้แอนต้องจัดรายการกินเที่ยวทั่วไทยตอน สิบโมงทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า นะคะ ก็เป็นการจัดรายการนอกสถานที่ เราต้องเดินทางนี้แน่เลย นี่ไงเราเจอทางเข้าแล้วนะคะ กาแฟดริปแต่เราจะไปจัดรายการตรงนู้นกัน จัดรายการเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปเก็บห้องเก็บของ แล้วก็จะออกจากโฮมสเตย์นะคะ แล้วก็จะไปเที่ยวกันต่อ ฮังเลหมู
อันนี้น้ำยาหยวกกล้วยนะ
ค่ะ
ปรุงรสชาติเพิ่มนะคะ ใส่พริกป่นน้ำปลา น้ำมะขามเปียกนะคะ
อ๋อ พริกป่น น้ำปลา น้ำตาลเปียก น้ำตาลเปียกเหรอ
น้ำมะขามเปียก
อ๋อน้ำมะขามเปียก <laughs> โอเค อันนี้ มีขิงด้วย แล้วก็มีหมี่กรอบด้วย อันนี้ทานกระโจก นี่ไง อันนี้คือน้ำมะขามเปียก เพิ่มความเปรี้ยวได้นะคะ แต่แอนจะลองชิมนะคะว่าขนมจีนหยวกกล้วยรสชาติเป็นยังไง ไป ลุย มันจะมีกลิ่นแบบกลิ่นอะไรสักอย่างหนึ่งที่เราไม่เคยได้กินแบบเนี้ยแต่อร่อยค่ะ อร่อยอร่อย เดี๋ยวมาลองชิมแกงฮังเลบ้าง อันนี้เขาราดมาแล้วนะ ชิมกับหมู โอ้หมูเขาเปื่อยเลยอ่ะ ลุย อืม แอนว่ามันจะไม่ค่อยเหมือนฮังเลแบบเหนือเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าน้ำมันจะไม่ได้เข้มข้นเท่า แล้วก็แอบเผ็ดนิดๆเหมือนกันนะ แต่หมูเขาใช้ได้เลยค่ะ เปื่อยใช้ได้ นุ่มดี ส่วนไข่กระทะมันคงเหมือนเหมือนทุกที่เนาะ เพิ่มโปรตีนให้กับร่างกายนะคะ เอ้ยแต่ถูกนะ ไข่กระทะสี่สิบบาท แกงฮังเลราดข้าวมีไข่ด้วยนะคะ สี่สิบบาท ส่วนขนมจีนหยวกกล้วยเนี้ย สามสิบบาทเองนะคะ ทั้งหมดเนี่ยสามอย่างที่เราซื้อทาน หนึ่งร้อยสิบบาทค่ะ ลุย อืม อืม กลิ่นมาการีนแบบว่าแรงมาก แอนขอลองใส่มะขามเปียก แอนอยากรู้ว่าพอใส่มะขามเปียกมันจะชูรสให้มันเป็นแบบไหน คนกัน
น้ำเปล่าคนหนึ่งครับ เอาเย็นครับ
อืม พอเพิ่มไปมันก็ได้รสชาติเปรี้ยวๆหน่อยๆ ไม่เปรี้ยวมาก มันก็ช่วยชูรสได้ดีค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งเรือไปชมวัดสามวัดกันนะคะ ก็ต้องมาที่สะพานลูกบวบกันอีกรอบหนึ่ง แต่ว่าตอนแรกอ่ะมันไม่มีแดดแล้ว ปรากฏว่าพอเที่ยงโอ้โห แดดมาแล้วค่ะ แล้วเราก็มากันซะเที่ยงเลย ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวก็จะมากันช่วงแบบตอนเช้าๆกับตอนเย็นๆนะคะ ขอบคุณมากเลยนะคะพี่ อึ๊บ ฮึบ ต้องใส่ชูชีพเพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าแอนไม่นำไม่เป็น อันนี้คือวัดอะไรคะพี่
วัดวังวิเวการามครับแต่ก่อนเราไม่มีน้ำครับเป็นเป็นหมู่บ้านครับ
เป็นหมู่บ้าน
อ๋อ
อ๋อ นานยังคะที่เป็นแบบเนี้ย
ประมาณ
คือเขาสร้างเขื่อนก็เลยเขากักเก็บน้ำไว้
ใช่ ตั้งแต่ทำตั้งเกิด
อ๋อ พอสร้างเขื่อนก็เลยเป็นแบบนี้ คือเห็นร่องรอย อันนี้เรามาโชคดีที่เรามาช่วงนี้นะคะ ถ้าเป็นปีใหม่เนี่ยน้ำมันจะท่วมสูงจนเรามองไม่เห็นเลย สูงไปถึงบนนู้นเลย อันนี้เราก็มีโอกาสได้เห็นนะคะ อันนี้เราจะต้องเดินไปนิดนึงนะคะ เขาบอกว่าเดินไปประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ที่จะต้องขึ้นบันไดหกสิบเจ็ดขั้นค่ะ ก็ได้ยาวประมาณหกสิบเมตรค่ะ
หกสิบเจ็ดขั้นเหรอ
ที่นี่นะคะก็จะมีแม่น้ำสามสายค่ะ หรือที่ได้เรียกกันว่าแม่น้ำสามประสบค่ะ ก็จะมีแม่น้ำบีพะเนียค่ะแม่น้ำสังขะเนียหรือแม่น้ำ
โอเค แล้วอันเนี้ยมันคืออะไรอะคะ
เป็นการต่ออายุค่ะ
ต่ออายุคือถ้าเลี้ยงได้เยอะขนาดไหน ก็อายุยืน
ค่ะสามก้อนอายุยืนยาวห้าก้อนสุขภาพแข็งแรงเก้าก้อนเจริญก้าวหน้าค่ะ
เท่านั้นเนี่ยเหรอคะ อ๋อ น้องเขามารอเราข้างหลังนะคะ
วัดที่พี่ต้องไปค่ะก็จะอยู่ฝั่งด้านนู้นค่ะ พี่ก็จะต้องนั่งเรือไป
อ๋อ
มาเงยละอาว แปลว่า สวัสดีค่ะ ตั้งกูนละอาว แปลว่าขอบคุณค่ะ
มาเที่ยวสังขะกันเยอะๆเอามาหาน้องเขาได้นะคะ น้องเขาเขิน
เอาแล้ว ดิน
ตอนนี้เรากำลังจะเข้าที่พักอีกหนึ่งที่นะคะ ที่นี่เนี่ยเราจะนอนแบบสวยๆ สบายๆกันบ้าง แล้วก็วันนี้อากาศร้อนมากไม่ไหวแล้ว คืออยากจะไปอีกหลายที่มาก แต่ขอไปเช็คอินก่อน ขอไปพักผ่อน ขออาบน้ำสักหน่อยนึงนะคะ แล้วเราค่อยออกมาเที่ยวกันต่อค่ะ เพราะว่าไม่ไหวแดดร้อนจริงๆ เราถึงแล้วนะคะ ห้องพักที่ภูชมหมอกรีสอร์ทนะคะ สภาพแอนคือไม่ไหวแล้ว ฝ่ามรสุมแดดอันร้อนแรงมานะคะ เดี๋ยวแอนขอไปอาบน้ำสระผมพักผ่อนก่อน แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เราค่อยว่ากันว่าเราจะทำอะไรกันค่ะ ไปค่ะ ได้เวลาลุยกันต่อ อาหารเย็นกำลังรออยู่ค่ะ กินข้าวกันดีกว่า นี่นะคะเมนูราคานี่ดีเลยล่ะ
ก็ รอทานอาหารเย็นนะคะ แต่ว่าฝนตกอีกแล้ว ตกตั้งแต่ตอนเรามาจนกระทั่งตอนนี้ แต่ว่าโชคดีตรงที่ว่าช่วงเวลาที่เราแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ยเขาก็หยุดตก เดี๋ยวกินข้าวกันแล้วลองลุ้นดูนะคะ ว่าหลังจากกินข้าวเย็นเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาอะไรทานแบบเบาๆต่อเนี่ย จะยังตกอยู่ไหม ขอบคุณค่ะ อันนี้นะคะยำวุ้นเส้น และอันนี้ต้มยำเห็ด อืม เป็นตาแซ่บแท้ อีกหนึ่งอย่าง กะเพราหมูแดดเดียว เอาไว้ตรงนี้ โอ้ยน่ากินมาก มาเดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะคะ ว่าจะเด็ดอย่างที่เขาว่าหรือเปล่า เริ่มต้นด้วยเมนูต้มยำเห็ดนะคะ ขอเป่าก่อน ควันฟุ้งแม่ แบบ อร่อย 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 น้ำหน่อย น้ำหน่อย มา ลุย อืม เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดสะใจมาก ไก่ไหม ใช้มือกันไปเลย อืมก็อร่อย มา เรามาลองชิม กะเพราหมูแดดเดียวกัน อืม อืม ร้านนี้ อร่อยทุกอย่างที่สั่งมา อร่อยจริง ดีค่ะ ดีจริงๆ
เจอฝนพอดี
ใช่ เจอฝนพอดีเลยค่ะ อันนี้คือพี่ตอยปะคะ ชื่อเจ้าของร้านนี้คนนี้
ใช่ค่ะ
อร่อยทุกอย่างเลยค่ะพี่อร่อยทำอยู่สองคนเหรอคะ
ขอบคุณมากๆเลย ปกติมาอยู่กันสามคนแต่ตอนนี้อีกคนหนึ่งไม่มา
อ๋อ อ๋
อ๋อ
ลาไม่สบาย
อ
อ๋อเหรอครับ
ขอบคุณค่ะ
อร่อย อร่อย
ฝากร้านด้วยนะคะ
ค่ะ แล้วพี่เปิดร้านกี่โมงอะคะพี่
เปิดแปดโมงค่ะแปดโมงถึงสองทุ่ม
แปดแปดโมงเลยเหรอ ถึงสองทุ่มคุณทำไมยาวนานขนาดนั้นอะโอเคเผื่อใครมาทานนะคะแปดโมงถึงสองทุ่ม
ไม่ค่อยได้ดูรีวิวไม่ค่อยเก่งโซเชียลทำอย่างเดียวเลย
<laughs> เนี่ย เอออร่อยอร่อยทุกอย่างอร่อยอร่อยค่ะพี่
ขอบคุณมากเลย ดีใจ
<laughs> ขอบคุณนะคะ
เรื่องกินของเรายังไม่จบเพียงเท่านี้ เรายังคงจะ ไปกินกันอย่างต่อเนื่อง เรากลับมาที่สะพานมอญอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่ว่าคราวนี้เรา จะไปหาของกินอีกแล้ว ไปค่ะ แล้วเราก็มากันอีกหนึ่งร้าน
กลับมาถึงที่พักแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวจะอาบน้ำอีกหนึ่งรอบ แล้วก็จะนอนแล้ว พรุ่งนี้เราจะเดินทางกลับกรุงเทพมหานครกันแล้วนะคะ แต่ว่าก่อนกลับเนี่ยยังมีที่ที่เราอยากจะไปอยู่นะคะ แต่ว่าไปที่ไหนรอติดตามกันนะคะอ้ออย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามกันด้วยทุกๆช่องทางนะคะ ทางทาง Facebook Fanpage ทาง TikTok และทาง YouTube นะคะ เสียงคือยังหอบอยู่เลย หลังจากที่เดินขึ้นเขามาหลายลูกหลายครั้งหลายครานะคะ อย่าลืมนะคะ กดติดตามในทุกๆช่องทางจะได้ไม่พลาดทุกๆการเดินทางของแอนนะคะ